ไม่ไหว ยังบอลยังอยู่ที่ หนองบัว ป่าตะแบงก็ไม่ยอม อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรชนกัน แต่ก็ยังคงให้อภัยกันและกันนะคะ ขอกำลังใจให้นักกีฬาหน่อยค่ะ หนองบัวและป่าตะแบงนะคะ ป่าตะแบงเปิดบอลยังติดหนองบัวมาที่เจ้าบัวเจ้าบัวพยายามจะพลิกบอลหาหน้าประตูหน้าประตูยังไม่ได้หนองบัวหนองบัวยังไปได้อยู่ ดูลูกดูเต้าป่าตะแบงพยายามเปิดบอล เจ้าโอ๊ควิ่งตามบอลไป พยายามจะเก็บบอลกลับมาได้นะครับจะไปถึงหน้าประตูได้หรือไม่ ออกบอล ตั้งลูกมองหาเพื่อน เพื่อนเรียกบอล เปิดป๊าบยาวไปไปไม่ถึงหน้าประตูสกัดได้โดยป่าตะแบงเอฟซีป่าตะแบงเอฟซีอยู่ที่กลางสนาม เจ้าโบ๊ทเตะยิงยาวออก เอ้าหมุนไปถึงไม่ได้อ่าไอ้บึงจับลูกโยนมาให้เจ้าบินเจ้าบินเกี่ยวลูกไว้ไม่ได้นะคะบอลออกข้างไป ซ้ำ หนองบัวสกัดลูกออก เอาละครับขณะนี้ไปคุกคิกคุกคิกกันในฝั่งของป่า เอาละครับลูกเดียวเจ้าไม่ลูกเดียว อ่าป่าตะแบงยังไปเติมช่วยเหลือเพื่อนได้อยู่นะคะ ไม่เป็นไร อ่านักกีฬาของฝั่งทางโนนวัดและหัวถนนนะคะเตรียมยืดเส้นยืดสายลงในครึ่งหลัง ต่อจากเกมนี้เลยนะคะโนนวัดหัวถนน หนองบัวจะเป็นฝ่ายเปิดบอลจากลูกเตะมุมนะคะ มองหาเพื่อนหมุนบอลแล้วหมุนบอลอีกโยนไปถึงหน้าประตู
เฮ้ยเฮ้ย
ไปที่ เพื่อนยังทำคะแนนต่อไม่ได้ ลูกหลุดออกข้างไปที่น้องเหี่ยวนะคะ หนองบัวยังสกัดลูกไว้ได้ป่าตะแบงยังไปไม่ถึงหน้าประตู อันนี้เป็นเพียงสองมันจะขนาดไหน เจ้าโอ๊ตโยนมาหาเพื่อนไม่เจอ หนองบัวสักฝ่ายทุ่มบอลพยายามทุ่มให้ถึงหน้าประตู มันน่าเสียดายจริงๆเพื่อนก็ขึ้นมาเติมไม่ทัน ยังทำอะไรเจ้าเต่าหนองบัวไม่ได้พอหนุ่มเสื้อส้ม ลูกทุ่มจากข้างสนามเป็นของป่าตะแบงมองหาเพื่อนไปถึงหนองบัวสกัดออกมาหนองป่าตะแบง ทำอะไรเจ้าเต่าหนองบัวได้
อ้าวนึกว่าเข่า
นะคะ ป่าตะแบงพยายามจะตีไข่แตกให้ได้ในเกมนี้
กี่นาทีสิบห้า
หนองบัวก็ไม่ยอม หนองบัวหาช่องทางเปิดบอลให้เพื่อนป่าตะแบงก็อุดเต็มที่ อ่า อุดได้โดย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไว้ได้จริงๆ ยังลงครึ่งกลาง
เข่าแล้ว
หนองบัว ยิงนำไปที่สองประตูต่อศูนย์นะคะ สำหรับครึ่งแรกนะคะยังไม่จบ ป่าตะแบงแก้เกมกันต่อไปป่าตะแบง เอฟ ซี อ่าเปิดบอลใหม่อีกครั้งนะคะในส่วนของป่าตะแบง เอฟ ซี ใจมันสู้ผมก็อยากจะทำประตูนะครับ อ่าต้องเปลี่ยนจากกลางสนามนะคะ ในส่วนของป่าตะแบง เอฟ ซี